ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึง Richman Shop Shop
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กระผมเองมีเกมมือถือใหม่มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเล่นและก็รู้จักกันอีกแล้วสำหรับตัวเกมนี้จะมีชื่อว่า Fairy Tail Fight แนวเกมการเล่นเท่าที่ผมได้ลองดูนะครับจะเป็น Action RPG ซึ่งตัวละครต่างๆที่เราจะได้เล่นจะมาจากการ์ตูนอนิเมะชื่อดังนั่นก็คือ Fairy Tail มหาศึกจอมเวทสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เป็นสาวกอนิเมะเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดอย่างแรงเพราะกราฟิกเอฟเฟกต์การโจมตีต่างๆโคตรของโคตรสวยงามอีกทั้งเกมนี้ยังเป็นโหมดเนื้อเรื่องเหมือนกับในอนิเมะแบบเป๊ะๆด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูในตัวเกมกันดีกว่าณตอนนี้ผมเองก็เล่นมาอยู่ที่เลเวลสิบสองเป็นที่เรียบร้อยการปลดล็อกกิจกรรมต่างๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายยกเว้นแต่ด่านเนื้อเรื่องส่วนตัวละครหลักๆที่เราจะได้ฟรีๆมาตั้งแต่ต้นๆนะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามตัวตัวแรกจัดไปเลยน้องนัตสึพลังเวทมังกรไฟตัวที่สองลูซี่เป็นเทพอัญเชิญแห่งดวงดาวและตัวที่สามน้องเกรจะเป็นจอมเวทแห่งสายน้ำแข็งส่วนตัวละครอื่นๆภายในเกมก็มีมาตามอนิเมะแทบจะเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแฟนของน้องเกรก็คือจูเบียนะครับระดับ เอส เอส อาร์ ตัวต่อมาลักซัสระดับ เอส เอส อาร์ คอบราระดับ เอส เอส อาร์ ฮอตไอระดับ เอส เอส อาร์ เบรนระดับ เอส เอส อาร์ โซราโนระดับ เอส เอส อาร์ เจราระดับ เอส เอส อาร์ ลีโอเป็นเทพแห่งดวงดาวระดับ เอส เอส อาร์ กิลดาร์ระดับ เอส เอส อาร์ มิสกันระดับ เอส เอส อาร์ คุณปู่มาคลอฟระดับ เอส เอส อาร์ โจเซ่ระดับ เอส เอส อาร์ จูราเนคิสระดับ เอส เอส อาร์ ซอเยอร์ระดับ เอส เอส อาร์ เอเวอร์กรีนระดับ เอส เอส อาร์ อิคารุกะระดับ เอส เอส อาร์ มิดไนท์ระดับ เอส เอส อาร์ เอลซ่าสกาเลตระดับ เอส อาร์ เอลิกอร์ระดับ เอส อาร์ โซระดับ เอส อาร์ กาซิลระดับ เอส อาร์ โทโทมารุระดับ เอส อาร์ อาเรียระดับ เอส อาร์ เวนดี้ระดับ เอส อาร์ อุนเทียระดับ เอส อาร์ คาน่าอันเบโรนาระดับ เอส อาร์ เอลฟ์แมนระดับ เอส อาร์ บิสการะดับ เอส อาร์ เชอรี่เบนดี้ระดับ อาร์ ริออนบาสเตียนระดับ อาร์ อิจิยะระดับ อาร์ เลวี่ระดับ อาร์ คุณลุงมาคาโอระดับ อาร์ และตัวละครสุดท้ายคางเงยาม่าระดับ อาร์ ต้องขอบอกเลยนะครับกว่าจะไล่ชื่อตัวละครเหล่านี้ได้ทั้งหมดนี่ก็เกือบปาไป สองถึงสาม ชั่วโมง เนื่องจากตัวละครบางตัวผมเองก็จำชื่อไม่ได้และกว่าจะไปค้นหาใน Google ได้แต่ละตัวโคตรยากครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าตัวละครทั้งหมดในเกม Fairy Tail Fight ก็จะมีประมาณนี้นะเพื่อนๆชอบตัวละครตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูส่วนภายในอนาคตข้างหน้าผมคาดว่าก็อาจจะมีตัวละครใหม่ๆอัปเดตกันเข้ามาอย่างเช่นนัตสึร่างมังกรลูซี่ร่างที่เก่งกว่าเดิมรวมไปถึงน้องเกรตัวพระเอกพระรองหลักก็อาจจะมีร่างปีศาจที่เป็นน้ำแข็งอีกร่างหนึ่งในตามมังงะก็เป็นไปได้เอาเป็นว่าการจัดทีมเล่นในแต่ละครั้งเราสามารถจัดทีมลงสู่สนามได้สูงสุดทั้งหมดสามตัวละครซึ่งการเซตทีมจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าชุดและทีมแต่ละทีมจะมีการ
Okay.
buff ที่แตกต่างกันออกไปด้วยต่อมาเดี๋ยวเรามาดู gameplay กันไปดีกว่าซึ่งเนื้อเรื่องภายในเกมนี้เขาจะอ้างอิงตามในอนิเมะแบบเป๊ะๆเลยนะอย่างเช่นเนื้อเรื่องอันแรกเขาก็จะไปสู้กับเจ้าตัวคิงคองหรือว่าลิงบนภูเขาหิมะแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะไปช่วยมาคาโอด้วยส่วนเนื้อเรื่องที่สองก็จะไปสู้กันในสถานีรถไฟก็จะเป็นพวกกลุ่มลาลาบายหลังจากที่เรากดเข้าด่านมันก็จะมีเนื้อเรื่องมาให้เราได้เสพบอกเลยว่าเนื้อเรื่องตามอนิเมะเป๊ะครับคือดีมากนะสำหรับตัวเกมและดูทรงแล้วน่าจะเป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับเพราะว่ารายละเอียดต่างๆเขาไม่น่าจะก๊อปมาอย่างแน่นอนถ้าหากว่าก๊อปลิขสิทธิ์คงแพงสุดๆจัดไปครับผมนัตสึก็จะมีตั้งแต่
Okay.
skill ที่หนึ่งนะครับผมพ่นไฟแล้วก็จะมี skill ที่สองนะครับเป็นหมัดต่อยส่วน skill ที่สามเพิ่งปลดล็อกมาใหม่ครับผมมันก็จะเป็นการรวบรวมไฟนะหรือว่าดูดไฟเข้ามาครับแล้วก็ตัวละครสามารถสับเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็นลูซี่เกรก็เปลี่ยนได้หมด skill ก็จะมีตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วแต่ว่ามันจะปลดล็อกนะครับอย่างเช่นเกรก็จะต้องไปปลดล็อกด่านที่หนึ่งขีดเก้านะคาดว่าน่าจะเป็นด่านยากด้วยหนึ่งขีดเก้าเรียบร้อยผ่านแล้วครับสำหรับด่านนี้ได้มาสามดาวครบถ้วนเล่นง่ายฮะไม่มีอะไรยุ่งยากเลยมาดูกันต่อสำหรับด่านสองขีดสิบเอ็ดซึ่งตอนนี้ไอ้เจ้าตัวนัตสึกำลังมุ่งหน้าไปหาไอ้เจ้าตัวเอ่อเมลกออะไรสักอย่างเนี่ยผมลืมชื่อละไอ้ที่มันใช้เป็นพายุนะครับแล้วก็มีเคียวอ่ะซึ่งตอนนี้ก็จัดกันไปก่อนมากินไฟกินไฟแล้วก็ทำการพ่นไฟเข้าไปเลยครับผมต่อด้วยเปลี่ยนมาเป็นน้องลูซี่เทพอังเจิญแห่งดวงดาวจัดไปเลยกลุ่มดาววัวนี่ stun ไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็มีการใช้เส้ฟาดครับผมกับกระโดดถีบหน้าเข้าไปหนึ่งทีโอ้โห เอฟเฟกต์สวยงามอลังการ และก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วมาครับด่านสุดท้ายเจอแล้วฮะเอลากอเพราะฉะนั้นเราต้องทำการจัดการมันนะครับผมดูดิโอ้โหเอฟเฟกต์เปิดตัวก็มีนะเกมคือใส่ใจมาดีมากแล้วก็รู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวเอลากอตัวนี้แพ้ไฟนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องเอานัตสึโจมตีนะถ้าเกิดว่ามันมีไอ้เหลืองๆหรืออ่าทองทองรอบๆ skill เนี่ยแสดงว่าฝั่งตรงข้ามเขาแพ้ skill นั้นๆนะครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเขามีโล่ป้องกันเงี้ยเขาก็จะสอนให้เราเรียนรู้ว่าเราควรเอาตัวอะไรมาโจมตีถ้าเกิดว่าเราเอาตัวละครที่ไม่ได้แพ้กับ skill นั้นๆมาโจมตีโล่ของเขาก็จะไม่แตกนะคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นใครที่มาเล่นแรกๆก็จะมีการสอนอยู่แล้วง่ายๆส่วนการโหลดเกมหรือว่าสมัคร ไอ ดี บอกเลยว่าโคตรของโคตรง่ายเพียงแค่เพื่อนๆดาวน์โหลดเกมนี้จากลิงก์ด้านล่างใต้คลิปแล้วไปลงใน พี ซี หรือมือถือก็ได้เข้าเกมเล่นได้เลยเนื่องจากนะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของเขาเป็น test beta อยู่นะครับนี่ขนาด test beta นะภาพยังโคตรสวยขนาดนี้แล้ว Open Beta ตัวเต็มจะโหดขนาดไหนต้องรอลุ้นกันนะครับโดยส่วนตัวของผมขอให้ตัวละครมันเข้ามาเยอะๆก็พอและสักประมาณปีหน้าให้มันเข้าเซิร์ฟไทยผู้เล่นน่าจะเยอะอยู่พอควรนะตอนนี้ก็มีการปลดล็อกด่านใหม่มาแล้วรู้สึกน่าจะเป็นการไต่หอคอยนะจากเท่าที่ผมวิเคราะห์ดูมันจะให้เราหลบหลีก sniper จากมิสก้านะเพื่อไปไอ้ตรงสีเหลืองๆด้านบนนะครับผมเป็นด่านที่เล่นสนุกดีนะเนี่ยเออมีหลายโหมดเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่รู้สึกว่าเสียงการโจมตีจะหายไปนะอย่างว่าแหละเซิร์ฟมันยังเป็น beta อยู่อาจจะมีเสียง bug บ้างก็ต้องให้อภัยกันไปอันนี้ก็จะเป็นระบบ quest นะครับให้เรากดรับของรางวัลต่างๆที่เราทำผ่านแล้วก็ใครที่เข้ามาเล่นตอนแรกเขาก็จะมีการแจกเพชรด้วยนะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรแล้วก็เงิน แปดหมื่น พร้อมกับกรอบตัวนี้หนึ่งชิ้นส่วนกาชาเกมนี้ก็มีเหมือนกันอันแรกเลยนะครับผมเป็นการการันตีเมื่อเราเปิดครบสี่สิบใบได้รับตัวละครจูเบีย เอส เอส อาร์ ตัวนี้ไปเลยหนึ่งตัวอย่างแจ่มเพราะฉะนั้นจัดไปเลยครับสิบตั๋วหรือว่าสิบแก้วเหล้าแบบเน้นๆตัวแรกจัดมาเลยน้องเชอเรียหรือว่าเชอรี่วะลืมชื่อตัวต่อมาโอ้โหได้มิสก้าระดับ เอส อาร์ นึกว่าจะได้ เอส เอส อาร์ ซะแล้วโอเคครับผมตัวละครต่อไปโอ้โหนัตสึระดับ R จัดกันมาต่อโอ้ กาซิลระดับ เอส อาร์ ครับจังหวะนี้จัดกันต่อขอ เอส เอส อาร์ หน่อย อืออีจิยะมาทำไมก็ไม่รู้นะเพราะหนุ่มหน้าหล่อแต่ตัวเตี้ยไปหน่อยนะจัดกันมาต่อโอ้โห เอส อาร์ อีกแล้วเอเลกอตัวต่อมาโอ้โหเรียบร้อยได้เป็นเฟสสรุปตัวละครเราได้มาทั้งหมดหกตัวนะในการเปิดกาชาสิบครั้งซึ่ง เอส เอส อาร์ ไม่โผล่มาเลยครับคุณผู้ชมใจจริงผมอยากได้เจลาไม่ก็มิสกันนะเพราะจากที่ผมไปลอง skill มามันโหดมากครับสองตัวนี้แล้วก็มีการใช้เพชรซื้อได้ด้วยสำหรับแก้วการเปิดกาชาเพราะฉะนั้นจัดไปเลยครับมันเป็นโค้ด beta อยู่ไม่ต้องไปเสียดายเพชรมีอะไรก็จะจัดเปิดๆกันไปตัวแรกก็มาเหมือนเดิมฮะเชอรี่ตัวที่สองมาอีกแล้วฮะระดับ R ตัวที่สามมาอีกแล้วเอเลโกเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะตัวที่สี่โอ้โห ยิ่งด่ายิ่งมาครับคุณผู้ชมตัวที่ห้าเอามาอีกแล้วทำไมมันออกแต่ระดับ R กับ เอส อาร์ วะเนี่ยน้องเวนดี้ตัวต่อไปครับโอ้โห เอลฟ์แมน เอส อาร์ ขอ เอส เอส อาร์ สักตัวหนึ่งได้ไหม เอส เอส อาร์ จัดมา <laughs> มาอีกแล้วโคตรเกลือครับผมกาชาเกลือมากนะเกมนี้ <laughs> สงสัยมันเป็นโค้ด beta อยู่ละมั้งดูอัตรา rate drop สิ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ กิลดาร์จะอยู่ที่สิบสี่ มิสกันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยน่าจะโหดๆส่วน เอส อาร์ ก็โอ้โหโอกาสออกเยอะมากยิ่งถ้าเป็นไอ้อะไรนะไอ้เมลากอหรืออะไรเมื่อกี้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็น้องเชอรี่เชอเรียเนี่ยโอ้โห สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเยอะไหนๆก็ได้เอลากอมาเยอะแล้วก็ขอจัดลอง skill หน่อยการโจมตีปกติเป็นยังไงเอ่ยปับปับปับโอ้โหสามจังหวะนะเป็นการโจมตีสาม combo แล้วก็มีการหลบแบบนี้นะครับผม dash หลบนะส่วน skill ที่หนึ่งโอ้ เวทลมเวทลมเอาใหม่อีกทีนึงอืมใช้ได้ skill ที่สองนี่ฮะเวทพายุหมุนโอ้ติด stun ด้วยใช้ได้นะเนี่ย skill หมู่ skill หมู่ส่วน skill ที่สามอ้าวได้อยู่ได้อยู่เป็นตัวละคร เอส อาร์ ที่สามารถน่าจะเล่นได้นะ skill ที่สี่เป็นไงเอ่ยโอ้ เอาเรื่องเอาเรื่องต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเกมเนี่ยมันมีระบบทดลองเล่นตัวละครและตัวละครที่เราสามารถทดลองเล่นได้ก็คือทั้งหมดภายในเกมเท่าที่มีเลยใครอยากจะมาทดลองทดลองดูสกงดู skill ก็จัดกันได้นะจ๊ะมาขอลองดูจูเบียหน่อยสิเพราะว่าเห็นตัวเกมเขาแจกเยอะเหลือเกินสำหรับไอ้น้องจูเบียโจมตีปกติครับผมเป็นการปาน้ำฮะสามจังหวะส่วน skill ที่หนึ่งอ๋อเป็นการปล่อย bubble แล้วก็เราเองได้โล่ด้วย skill ที่สองนี่ฮะปล่อยคลื่นน้ำ skill ที่สามอือหือปล่อยเป็นเหมือนอ่าดาบน้ำนะแล้วก็ skill ที่สี่ฮะ ultimate นี่ครับโอ้โห ติด stun ด้วยยังแจมเดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบตัวละครตัวไหนเยอะๆผมเองก็จะไป Review เป็นรายตัวเลยนะว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้าง skill เป็นยังไงรายละเอียดข้อความ skill มีการ buff มีการดีบง debuff อะไรยังไงคอมเมนต์กันมาไว้เยอะๆนะจ๊ะนี่เดี๋ยวผมพาไปให้ดูน้องเจราวที่ผมบอกว่ามันโหดซะเหลือเกินดูการโจมตีครับผมนี่ฮะเป็นไงระยะกลางไกลนะส่วน skill ที่หนึ่งนี่ครับดูโอ้โหอย่างเท่เอาใหม่ครับผม skill ที่หนึ่งปั๊บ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 เป็นไงล่ะส่วน skill ที่สองฮะนี่ฮะพันธนาการ โหดไม่โหดก็ลองดูเอานะ พันธนาการต่อด้วย skill ที่หนึ่งเป็นไง combo อย่างสุด skill ที่สามครับผม Black Hole ฮะนี่ฮะดูดพันธนาการดูดแล้วก็หนึ่ง แล้วก็ต่อด้วย ultimate ครับผมเจราจัดไปลำแสงเลเซอร์เป็นไงล่ะต่อมาเป็นน้องมิสกันนะโจมตีปับปับปับส่วน skill ที่หนึ่งนี่ฮะแบบนี้ skill ที่สองเพิ่มโล่ skill ที่สามพุ่งโจมตีเลเซอร์ส่วน skill สุดท้าย ultimate ปักกระทาลงพื้นแล้วก็โจมตีพร้อมกับทำให้ฝั่งตัวนั้นติดใบเดินมั่วซั่วกันไปเลยนะจุดๆนี้ขออีกสักหนึ่งตัวแล้วกันสำหรับน้องกิลดาสนะฮะหรือคุณลุงกิลดาสโจมตีปับปับปับแบบนี้ครับผมสามจังหวะ skill ที่หนึ่งกระโดดต่อยขออีกสักหนึ่งรอบอืมโหร่าส่วน skill ที่สองครับผมนี่ฮะอืม skill ที่สามนี่ครับผม skill ที่สามนี่ครับผมอีกสักหนึ่งทีนี่ครับผมอีกสักหนึ่งรอบนี่ครับผมส่วน ultimate จัดไปกิลดาส ต่อยทะลวงแบบไม่มีการหยุดยั้งอารมณ์ตัวเกมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ผมขอมาเล่นคร่าวๆให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้รับชมกันก่อนใครที่อยากจะโหลดเกมนี้อ่ะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอโหลดไปลงแล้วเข้ามาเล่นได้เลยมันมีอยู่แค่เซิร์ฟเวอร์เดียวเท่านั้นเพราะตอนนี้มันเป็น
Okay.
closed beta แล้วคาดว่าเซิร์ฟ closed beta น่าจะปิดสักประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ไม่ก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงส่วนเกมเต็มจะเปิดเมื่อไหร่ผมเองก็ยังไม่ทราบนะครับเอาไว้ถ้าเกิดว่ามันมีข่าวเปิดเกมเต็มผมจะรีบมาทำคลิปบอกเพื่อนๆทุกท่านให้รับทราบกันทันที